สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาเจอผมป๊อปวีระพลในเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช ดอท คอม นะครับ เว็บไซต์ที่การันตีเรื่องของลูกหนังฟุตบอล และก็มีให้เลือกถึง ห้า ค่ายทั้ง ยูฟ่า สโบ และก็ แม็กซ์เวท เพราะฉะนั้นเว็บเดียวอยู่นะครับ ลองคลิกเข้าไปดูครับ อาร์ จี สาม ที เอช ดอท คอม นะครับ มีคำทำนายมาฝากคุณผู้ชมทุกวันทาง แอท ทีเด็ด นี่ครับ ทีเด็ด เก้าสิบ เอส นะครับ แอดเข้ามากันได้เลยทุกคนมีไลน์กันอยู่แล้วนะครับ เจอกันทุกๆวันแบบนี้กับผมป๊อปวีระพลนะครับ เมื่อวานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามแหมวันนี้ใส่เสื้อดอร์ทมุนด์เลยฮะ เอาใจเขาซะหน่อยเผื่อจะเป็นคุณใสให้ปล่อยเจดอนซันโชมาให้กับแมนยูไนเต็ดนะครับ ข่าวล่าสุดเป็นยังไงเงียบไปบ้างนะครับ เพราะว่าก็อยู่ในช่วงยื้อยุดฉุดกระชากครับ ระหว่าง บี เบฟาเบกับ เอ็ม ยู เอฟ ซี ครับ แมนยูกับดอร์ทมุนด์ว่า ใครจะทำการการค้ากำไรกว่ากัน ดอร์ทมุนด์เขาบอกแล้วว่าซานโชต้องไม่ต่ำกว่าร้อยล้าน แต่แมนยูบอกว่าร้อยแปดล้านเวอร์ไป นะครับ นั้นเอาไปขายเปเชไหม <laughs> ซึ่งเปเชเนี่ยกิ๊กเข้ามาแทรกระหว่างผัวเมียนะฮะ ต้องการที่จะเป็นมือที่สามนะครับ ก็รอดูว่าสุดท้ายแล้วซานโชจะไปเล่นที่ฝรั่งเศส หรือจะมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ อ่ะ มาครับคืนนี้ครับฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับ อย่าลืมครับเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช ดอท คอม นะครับ มีให้เลือกสามค่าย ห้า ค่าย ยูฟ่า สโบแม็กเบท เพราะฉะนั้นเว็บนี้เว็บเดียวอยู่นะครับ ลองแอดเข้าไปดูกันได้เลยนะฮะ อ่ะ มาค่ำคืนนี้ครับ เอ่อสี่คู่ เมื่อวานนี้แมนยูชนะแค่ สองหนึ่ง นะ แต่ผมทำนายถูกคู่อินเตอร์ ชนะเคทาเฟ่ไปสองประตูต่อศูนย์นะฮะ มาคืนนี้เนี่ย ไป ว่ากันที่คู่ของโรม่ากับเซบีย่าก่อน คู่นี้นัดแรกยังไม่ได้เตะนะครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องโควิดทั้งอิตาลีแล้วก็สเปน เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ จะไปเตะกันที่เยอรมันครับ เตะที่ดุยส์บวกนะครับ คู่นี้ผมมองว่าถ้าราคาออกมาเสมอกัน ผู้ชนะจะเป็นทางฝั่งของโรม่าครับ หมาป่าแห่งกรุงโรมครับ จะเป็นฝ่ายชนะเซบีย่าได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับ คู่ที่สอง เที่ยงคืนตรงเหมือนกัน ห้าทุ่มห้าสิบห้า เลเวอร์คูเซ่นครับ ห้างขายยาเจอกับทางฝั่งของ เอ่อกาสโกเรนเจอร์นะครับ ซึ่งกาสโกเรนเจอร์เนี่ย ตอนนี้เปิดฤดูกาลใหม่แล้ว สกอตติชพรีเมียร์ลีก สตีเวนเจอร์ราร์ดคุมทีมนะครับ ผมมองว่าเกมแรกเนี่ย ที่ผมฟันธงไว้ว่าเลเวอร์คูเซ่นจะเอาชนะได้นะครับ แล้วชนะเรนเจอร์มาก่อน สาม ประตูต่อหนึ่ง มาค่ำคืนนี้เนี่ย เรนเจอร์ออกไปเยือนที่ไบอารีนาครับ ผมมองว่าโอกาสเสมอเยอะนะ เพราะว่าทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นก็ไม่ต้องเร่งอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าชนะมาก่อน สาม ประตูแต่คู่นี้ผมมองว่าเสมอครับ ไม่แน่ใจราคาตัวรองออกมายังไง แต่มองว่าคู่นี้น่าจะเสมอที่ หนึ่งหนึ่ง หรือ สอง ประตูละสองนะครับ คู่ที่สาม วูฟเจอกับโอลิมเปียกอสเกมนี้ นัดแรกเสมอมา หนึ่งหนึ่ง นัดนี้วูฟได้กลับมาเล่นที่โมลินิวกาวที่บ้านของตัวเอง เพราะฉะนั้นได้เปรียบพอสมควร คู่นี้เต็งครับ ผมว่าวูฟชนะทางฝั่งของโอลิมเปียกอสแน่นอน มี สองถึงสามศูนย์ ครับ แล้วก็คู่สุดท้ายครับ อันนี้ตลกบาเซิลกับแฟรงก์เฟิร์ตเกมแรกในแฟรงก์เฟิร์ตแพ้มา สามศูนย์ ในบ้านไม่น่ารอดครับ คู่นี้บาเซิลกับแฟรงก์เฟิร์ต ผมเชื่อว่าแฟรงก์เฟิร์ตตกรอบแหละ แต่ว่าน่าจะเฉือนบาเซิลได้ลูกหนึ่งถ้าออกมาราคาเสมอแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นย้ำครับ สี่ คู่คืนนี้ยูโรปาลีกนะครับ เที่ยงคืน สอง คู่ โรม่าจะชนะเซบีย่าลูกหนึ่ง คู่ที่สองเลเวอร์จะเสมอกับเลนเจอร์ หนึ่งหนึ่ง คู่ที่สามอันนี้เต็งครับวูฟถล่มโอลิมเปียกอสได้แน่ และก็คู่สุดท้ายครับ ผมมองว่าแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะเฉือนบาเซลลูกหนึ่งแต่ไม่พอในการเข้ารอบต่อไป นี่คือฟุตบอลยูโรปาลีกสี่คู่ในค่ำคืนวันพฤหัสบดี พรุ่งนี้กลับมาติดตามแชมเปี้ยนส์ลีกสองเกมครับบิ๊กแมตช์แมนซิตี้เจอเรอัลมาดริดแล้วก็ลียงเจอกับยูเวนตุสครับ อย่าลืมแอดไลน์เข้ามานะครับ แอท ที เด็ด เก้าศูนย์ เอส ใครดูอยู่ทาง YouTube แชร์กันเยอะๆได้เลยจะกราบขอบพระคุณขอให้รวยทุกคน สวัสดีครับ